พระผู้เฒ่าผ้าเที่ยวเดินทางมาไกลครับเมื่อนี้ครับ จากภาคอีสานมาฮอดหมองนี้ครับ วัดมณีวงศ์อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก อยากเป็นนายกก็เลยมาที่จังหวัดนครนายก มาเอาเลิกเอาใช่ครับ สมัครนายกเทศมนตรีตำบลหนองแปนน้ำเขา เบอร์สามเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์สาม เบอร์สามโอเคครับ เบอร์สามเขามาหอดข้างในวัดมณีวงศ์ครับพี่น้อง พระพุทธรัตมณีศรีหทัยนเรศหลวงพ่อพันล้าน เพิ่นมีอหยังอยู่ข้างในเข้าไปเบิ่งกัน
แต่เดินชิดซ้ายเข้ามาเลยนะจ๊ะแม่รับดอกไม้หน้านี้ก่อนนะจ๊ะพี่เดินชิดซ้ายเข้ามาเลยจ้า
มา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 
มาด้านในเลยจ้ะ อันนี้จุดที่หนึ่งไหว้พระประธานนะ
ปิดทองขอพรพระประธานซะก่อนเนาะ
จ้า
โชคลาภขอที่ลูก
อยากให้เงินไหลทอง รวย
เอาชน ถามไว้เลยตั้งจิตฐานขอพรสิ อยากได้อะไรขอ การงานค้าขายแข่งเงินทองโชคลาภขอ
ขอให้การเลือกตั้งนายกนี้ ขอให้ ลูกประสบความสำเร็จเป็นนายกเทศมนตรีสมปรารถนาด้วยเถิด
บอกอะไรบอกพระองค์ท่านด้วย
เลือกตั้ง นายกเทศมนตรี เลือกตั้ง ขอให้ได้เป็นนายกเทศมนตรี จังหวัดนครนายก มีเงินล้านไหลเงินทอง สมดังปรารถนาด้วยเถิด
นี่แหละองค์เทพ
อยากเป็นนายกก็เลยมาที่จังหวัดนครนายก
แต่จะสมมาตรปรารถนาแบบนายก
สาธุ ตาเชิดยายตุ้ย เป็นตากายายของเจ้าวาดวัดองค์ปัจจุบัน ถวายสังฆทานเป็นข้าวสารครับอาจารย์จากกาฬสินธุ์
จันโทปนะโรยะธามณิโชติลาโต ยะถา ภิวา ทนาสิ เลสะเน จังวุฒ ธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุโชคดีมีสุขนะคุณโยม
ขอบคุณมาก
นะคะใส่บาตรไหว้พระขอพรกันก่อนข้ามข้ามมา
โอ้โห โอ้โห มหาสมบัติ หีบมหาสมบัติ โอ้ยมหาสมบัติ ทองคำแท่ง อัศจรรย์อัศจรรย์
เจ้าอาวาสค่ะหลวงพี่ต่อค่ะ
โอ้ยังหนุ่มๆอยู่นี่ โอ้สาธุครับ พระครูปิยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อ ตรงนี้เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่สอน อาจารย์ของหลวงพี่ต่อนะ โอ้ วัดมณีวงศ์ มูลนิธิ วังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชา อัศจรรย์หลาย โอ้สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนหลาย ได้แต่ร้องโอ้โหโอ้โหนี่แหละ โอ้หลายอีหลี เป็นวังพญานาคอีหลี ไปตามลูกศรเลยครับ บูซ่าผาแดง ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ตามปีเกิดเจ้าของ ทำสุดท้ายเนี่ยมันทำกาแฟเนาะ กอดพ่อได้ลูก ได้กอดไหม อืม พระพุทธเฒ่าอยากเป็นนายกก็เลยมาจังหวัดนครนายกสมปรารถนาแล้วพามาเบิงวัดมณีวงศ์เบิงถ้ำพญานาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ